ครับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมนักเก่งนะครับ วันนี้ก็มีโอกาส มาตกปลา ที่ริมสระนะครับ วันนี้ผมจะตกเป็นหลิวนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ วันนี้ครับเป็นเวลาน้อยมากครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงหน่อยๆแล้วครับ วันนี้อุปกรณ์ที่ผมเอามาครับนี่นะครับ เป็น คันชิงหลิวนะครับนี่คันหลิว ประมาณระยะประมาณ27นะครับ นี่แล้วก็ตอนนี้อุปกรณ์ก็ ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทุ่นใส่แล้วนี่ครับ ใส่แล้วนะครับ ตาเบ็ดก็มัดแล้วนะครับ นี่พร้อมตก ก่อนอื่นเลยนี้ ผมได้ เอามาตกครับนี่ครับเหยื่อยืนเย่อไทยแลนด์ครับ3 โล 100ครับ ลำบ่มมอฟฟิตครับของยืนเย่อครับ แต่แอบใช้ไปแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ผสมนะครับ เดี๋ยว ดูให้ดูหมายก่อนครับนี่ครับ เงียบเงียบสระแบบนี้ครับ ยามเย็นครับ เดี๋ยวเรามาผสมลำกันเลยครับ ไม่รอช้าครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ครับตอนนี้ผมได้ทำการผสม ลำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตกกันเลยนะครับ นี่ครับลำที่เราผสมไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาเลยครับ เบ็ดผมใช้ตาเบ็ดผมใช้0.8นะครับ เบอร์เบ็ดนะครับ นี่เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ เป็นลำยืนเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งทุ่นกันครับ ลองก่อนครับ โดนครับโดนครับ อุ้ยตึงครับโอ้ยโอ้ย เซฟไม่มีเลยนะครับตึงครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนครับโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนครับ ถ้าโดนถวายไปหน้าสั่นเลยครับอันนี้ตะเพียนครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตึงครับตึงครับ อุ้ยตึงครับ แต้มที่สอง นี่ครับ ตะเพียนไซส์สวยๆครับแต้มที่สองครับ กับเหยื่อยืนเย่อครับนี่ครับ อุ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นอู้ไซส์สวย นี่ครับไซส์ตะเพียนครับ เบ็ด 0.8 นะครับเข้าเต็มปากนะครับนี่ครับ ดูกันชัดๆครับ อุ้ย อุ้ย ปลาซ้ายนะครับ ปลาซ้ายนะครับปลาซ้ายนะครับ ซ้ายนะครับ นี่ครับตะเพียนอีกแล้วครับ ไซส์สวยๆครับ กับเหยื่อยืนเย่อไทยแลนด์ครับ นี่ครับ แต้มที่3ครับ ริมๆมันจะเป็นปลาเล็กนะครับ กวนครับ ปลาเล็กมันมากวนนะครับเราต้องหย่อนไปกลางๆหน้าๆหน่อยครับ สัก2 เมตรนะครับ2 เมตร3 เมตรครับถ้าเกิดใครหลิวยาวนะครับ แนะนำให้หย่อนไกลๆก็ยิ่งดีครับ เบ็ดเราใช้ 0.8 นะครับสำหรับตกพวกตะเพียนนิลนะครับ นี่เราต้องหย่อนแบบ ไกลๆเลยนี่ครับของผมนี่คันมันสั้นครับ 3 โล 100นะครับ ถุงเล็กก็มีขายนะครับ นี่ครับ ปลานิลอีกแล้วครับ กับเหยื่อยืนเยอะครับเอาหลุดเลย รอบนี้มันหลุดง่ายนะครับเพราะว่าผมบีบไอเกสรเบ็ดหรือเงี้ยงเบ็ดไว้นะครับ บีบเข้าไปนะครับเพื่อ save ปลาครับเพราะปลาตัวมันเล็กครับ นี่นะครับ ตัวไหนเล็กๆผมก็จะไม่เอาครับ จะปล่อยคืนครับตอน นี้ครับตอนตกครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยแรงครับ อุ้ย โอ้ยอุ้ย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยจะหลุดนะ ปลาแขนหลุดครับ นี่ครับตะเพียนไซส์สวยๆแล้วครับ นี่ครับ โดนอีกแล้วอุ้ยไปไวมากครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยทุ่นหายภายในพริบตาครับท่านผู้ชมครับ โดนครับปลาอะไรเอ่ยตะเพียนอีกแล้วครับไซส์สวยๆครับ นี่ครับตะเพียนไซส์สวยๆอีกแล้วครับกับเหยื่อยืนเย่อไทยแลนด์ครับ3 โล 100ครับ นี่ครับ ทุ่นหายเลยครับ นี่ครับ โอ้ย อะไรเนี่ย ปลานิลครับ อีกแล้วครับนี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกับเหยื่อยืนเย่อนะครับ นี่ครับ ไซส์ครับ ผลงานครับ แค่มาแค่ไม่ถึง ชั่วโมงเท่าไหร่ครับก็ตีเป็นชั่วโมงหน่อยๆไปครับอ่ะถึงครับดูเวลาผิดครับ ประมาณนี้ครับ กับเหยื่อยืนเย่อนะครับนี่ กับผลงานหลิวนะครับนี่เหยื่อยืนเย่อ อุ้ยโดดไปแล้วครับตวงครับ ไปแล้ว ก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ6 โมง 6 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ ก็เริ่มมืดแล้วนะครับบรรยากาศนี่นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ จาก ทาง นี่นะครับทางวัดทางอะไรเขาเปิดเพลงครับ เปิดเพลงลองเครื่องเสียงพวกอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีเป็นเสียงรบกวนต้องขออภัยนะนักตกปลาทุกท่านนะครับหรือผู้ชมนะครับ ผมก็อยากจะมาตกแบบ เงียบๆหรือไม่มีเสียงรบกวนแบบนี้ให้นะดูนะครับแต่คือ เราทำไงได้อะเขาเปิดอะ ก็พอวันที่แบบไม่ได้มาถ่ายเขาก็ไม่เปิด <laughs> วันผมมาถ่ายทำก็เพราะมาเปิดครับ เอาล่ะครับก็วันนี้ก็ ก่อนจะจบคลิปนะครับก็อยากจะฝากติดตามผลงานของเหยื่อยืนเย่อไทยแลนด์นะครับ อันนี้เป็นเหยื่อของยืนเย่อไทยแลนด์นะครับ อันนี้เป็น นี่ครับ เดี๋ยวจะลำบากนิดนึงครับเพราะวันนี้ถ่ายคนเดียวครับไม่มีตากล้องมาครับ ลำบ่มมะฟิดนะครับ3 โล 100นะครับของยืนเย่อไทยแลนด์ครับ มีหลาย สูตรครับ แล้วนะต้องเข้าไปเลือกดูครับว่าอยากจะเอาไปใช้ งานอะไรตกปลาอะไร เป็นสวายบึกหรืออะไรก็เข้าไปได้เลยครับ ใน Facebook นะครับกับเหยื่อยืนเย่อนะครับ มีเจ้าเดียวนะครับชื่อนี้ ชื่อนเยสยืนเย่อนะครับ หรือไม่ก็โทรไปครับเบอร์โทรนะครับ 0824764541 นะครับเดี๋ยวผมทวนให้อีกครั้งนะครับ 0824764541 นะครับ โทรไปสั่งซื้อกันได้นะครับ มีถุงเล็กก็มีนะครับใครอยากจะไม่เอา3 โล 100มีถุงเล็กนะครับ อันนี้ผมเอา3 โลมาครับ100 บาทครับ เดี๋ยวก็ วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจใน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ผมนะเก่งต้องขอตัวลาก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ